กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aoteternity Channel ครับ คุณอยู่กับ Aoteternity ครับในเกม Bleach Brave Souls อีกแล้วครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ นี่ครับ ซึนายาชิโระ โทคินาดะอ่านะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งที่ช่องเราหยิบมารีวิวนะครับอ่าต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่อาศัยการโจมตีธรรมดานะครับ เอ ที เค นะครับ ตอนนี้ แปดร้อยยี่สิบสาม นะครับ มี skill ผู้สังหารเป็นผู้สังหารยมทูตและตัวเองเป็นไร้สังกัดนะครับอ่าต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเก่งในการเล่นแบบ พี วี อี นะนะครับ เดี๋ยวเรานี่เราจะมาดู skill ability ของมันนะครับอ่านี่ เรียนรู้หลบหนึ่งนะครับ เรียนรู้ความเสียหายโจมตีแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสริมพลังอ่ายืดเวลาเสริมพลังนะครับ แล้วก็ยกเลิกการ์ดศัตรูนะครับ ตีทะลุเกราะนะครับอ่าความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดเวลาเหน็บชา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มฮิตในการโจมตีนะครับ จุดเด่นของตัวนี้เนี่ย เป็นการโจมตีปกตินะ แล้วก็โจมตีระยะไกลนะครับอ่าโซก็โจมตีปกติบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ตัวนี้นะครับ เก่งมากในการเล่นแบบผ่านด่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านด่านน้ำหอมนะครับ หรือด่านแบบผ่านด่านปกตินะครับ กด auto นี้ได้เลยนะครับอ่านี่จะมาดูเครื่องประดับนะครับที่เราใช้นะครับ ก็บวกพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้หมวกนะครับ พลังกดดันวิญญาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังกาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นกีตาร์นะครับ พลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ critical หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนี่เป็นชิงช้าใช่ไหมพลังกาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังกาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ที่ผมเลือกใช้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันโจมตีแรงสุดๆเนี่ย ก็บวกพลังโจมตีไปนะอ่าอันนี้เป็นลิงก์ตัวละครที่ผมใช้นะครับ ความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังกายโจมตี ถ้าถ้าพลังเต็มเนี่ยเนี่ยครับ ก็ใช้อุโนเอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ฮิซึกายะโทชิโร่พลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าผมเน้นให้มันพลังโจมตีเต็มๆ อัดหนักๆ นะครับ อ่า นี่คืออันที่ผมเลือกใช้นะครับ คุณสมบัติแล้วก็ท่าโจมตีต่างๆ เนี่ยนะครับ ดูตามนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มพลังโจมตีปกติ หกสิบห้า ความเสียหายถ้าโจมตีแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พลังกายเต็มโจมตีแรงอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าตัวโดดเด่นในด้านการโจมตีนะครับอ่าแล้วก็จะมีสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดทั้งหลายนะครับ เพิ่มพลังกาย บวกพลังโจมตีค่าพลังป้องกัน critical เนี่ยตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับเนาะ เป็นประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวเป็น skill ของมันนะครับ ว่า skill มันเนี่ย เด็ดดวงขนาดไหนนะครับอ่าน่าใช้แค่ไหนนะ มาเดี๋ยวเราเข้ามาเลย อันนี้อยู่ในโหมดเรื่องนะครับ มาตัวนี้โดดเด่นมากนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เก่งมากๆในการผ่านด่านนะ มาเดี๋ยวดูท่านะครับ เดี๋ยวเปิดด้วย ulti เลย มา อือหือ เงาครับเป็นเงา เป็นเงา ดาบหายไปครับ โอ้โห เอ็น คิว สิบ อื้อหือ ตายเลยครับ เรียบร้อยครับ ผ่านด่านเลยครับ อ่า ต้องบอกว่าตัวนี้ หนักหน่วงเรื่อง damage นะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู skill อื่นๆของมันต่อนะครับ อันนี้ใช้ ulti ให้เพื่อนๆดูก่อนว่า โอ้ มันโหดขนาดไหน มา ต่อเลย skip ไปนะครับ มา มาดูกันเลยนะครับ อ่า ท่านี้เป็นท่าโจมตีไปข้างหน้าแล้วก็บวก buff เนี่ยครับ จะมีไฟออกรอบตัวนะครับ อันนี้โจมตีปกติครับ ฟัน เนี่ย ฟัน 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 จะฟันรัวเป็นคลื่นดาบนะครับ ค่อนข้างกว้างและไกลนะ เพื่อนๆดูนะครับ กว้างและไกลนะครับ อ่า มา เดี๋ยวดูท่าแรกนะครับ เป็นคลื่นออกไปข้างหน้าตรงๆนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ อืม ตัวนี้เนี่ยจะเน้นการโจมตีเป็นเส้นตรงๆนะครับ แต่รุนแรงนะครับ สังเกต damage ให้ดีนะครับ damage จากตัวนี้ค่อนข้างแรงนะครับ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว มา คือถ้ายิ่งแพ้ทางนี่หายไปทั้ง wave นะครับ เนี่ย สองพันสามร้อย นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อ่า สองพันสามร้อย สองพันสองร้อย อืม อันนี้อ่ะ buff แล้วครับ buff แล้วครับ เดี๋ยวดูว่าหลังจาก buff นี่ฟันเท่าไหร่นะ หลังจาก buff ฟันเท่าไหร่นะครับ มา เดี๋ยวดูฟันบอสนะ skill สามครับ เอ๊ะ ไม่เห็น ไม่เห็น เนี่ย สามพันสองร้อย นะ อ่า สามพันสองร้อย เมื่อกี้ฟันขึ้นมานะครับ มันจะเร็วนิดนึงนะเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไป ต่ออีก fight หนึ่ง อีก quest หนึ่งนะครับ มา ยังเห็นไม่ชัดเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองแบบ เทียบให้ดูชัดๆเลยว่ามี buff ตัวเองเพิ่ม damage กับไม่ buff เนี่ย มันต่างกันแค่ไหนนะครับ มา ต่อเลย ต่อเลย มาครับ skip ไปเลยครับ มา ต่อครับ ฟันเป็นคลื่นดาบ นี่ สามพันเก้าร้อย สามพันห้าร้อย ประมาณนี้นะ damage ในเวลานี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองใช้ อันนี้ท่าสามนะ ก็ปกติทั่วฉากนะครับ สี่พัน สามพัน นะ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองใช้ ท่า buff ก่อนนะ แล้วก็โจมตีนะครับ ไม่เกินไม่เกิน สี่พัน สี่พัน นิดๆอ่ามาใช้ buff ละมาดู สี่พันเจ็ดร้อย อ่าเห็นไหมเพื่อนๆ ห้าพันสามร้อย เห็นไหมขึ้นไปหลักพันเลยนะครับ ต้องบอกว่าขึ้นไปเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะประมาณนั้นได้นะเนี่ยดู ห้าพัน บวกเลย นะครับมี buff เนี่ย สี่พัน ห้าพัน นี่คือแบบยืนพื้น ห้าพัน นี่คือยืนพื้นนะครับ ต้องบอกว่าพอ buff แล้วเนี่ย ค่อนข้างเห็นผลพอสมควรว่า damage ขึ้นไปอีก step หนึ่งเลยนะ นะครับอ่ามาเดี๋ยวดูบอสนะครับ ฟันเป็นปกติก็คือ รุนแรงแล้วอะนะครับ ฟันมันขึ้นดาบนี่ก็รุนแรงมากแล้วครับ อ่าอันนี้ไม่ทันได้ฟันนะเพื่อนตีตายก่อนครับ อ่า เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้โดดเด่นในด้านการ เล่นแบบผ่านด่านมากๆนะครับกด auto ได้สบายๆนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่า เป็นตัวที่แนะนำให้เพื่อนๆปั้นทุกคนนะครับ มันเก่งจริงๆนะครับ นะครับก็ต้องบอกว่า เอาเหอะปั้นเหอะนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีไปหามานะครับมันเก่งจริงๆ confirm ครับปั้นได้เลยเนาะ ก็วันนี้เป็นประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ